ขณะที่ทางด้านกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับได้มีการนัดรวมพลกดดันสวนะฮะที่หน้าอาคารรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ครับเพื่อที่จะกดดันสวนะว่าต้องไม่สวนมติประชาชนครับ เนี่ยฮะ โดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับได้มีการโพสต์ Facebook โดยรูปภาพสวต้องไม่สวนมติประชาชน อย่าให้ใครขโมยความฝันและความหวังของเรา พร้อมข้อความนัดชุมนุมในวันอังคารที่ 23 พฤษภาคมนี้เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปที่หน้าอาคารรัฐสภาพร้อมเชิญชวนประชาชนนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของอำนาจ อธิปไตย ที่แท้จริงนะฮะร่วมกันยืนยันในหลักการและชัยชนะของประชาชน เนี่ยนะครับ คือเขาบอกเลยว่า ชัยชนะของประชาชนในครั้งนี้ต้องไม่ถูกทำลายโดยเสียงของสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
เนี่ยครับผู้สื่อข่าวยังรายงานนะครับว่าในวันพรุ่งนี้ครับ 23 พฤษภาคมครับสมาชิกวุฒิสภามีการนัดเปิดประชุมสมัยวิสามัญพิจารณาให้ความเห็นชอบผู้ที่รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระทั้งกกต.ปปช.และก็สตง.นะฮะคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยพรุ่งนี้ นะฮะพอรู้ว่าทางสวเขามีประชุมเปิดประชุมนะฮะก็จะไปที่นั่นกัน